สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของคุณยายนุชเนาะครับเนาะ คุณยายนุชเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีดีนะครับเพิ่นฝันแบบใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันเด้อครับเด้อเพื่อความฝันของคุณยายนุชอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำไปเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะไปตีความฝันของยายนุชนำกันเด้อครับเด้อ
ต้นนี้ยังก่อนให้มังงามเลย หมอนทองบ่
ไว้กันน้ำมันน้ำอาชีนะกันออกให้มันออกมาปุ๊บว่าอาชีก็ว่านิ่งเอามาให้กันกันขอน้ำเหล้า
น้องก็งามดีตัวเดียว
ก็งามมาละ
น้องงามงามเนาะ
เอาฝุ่นมาใส่พร้อมถึงเอาปุ๋ยมาแทงใส่ มันจะแตกออกหลายบาท
บักบวบใหญ่กับคักคัก
แม่นอีหลีพัง
ก็เจ้ารถถ่วงสนั่นบักบวบมันมางามแท้เนาะ
คุณน่ะ แน่นเอาบ่เอาบ่เร็วมันแก่จากก่อน
เออแกแล้วก่อนเขาไปฝากเรา
นายโตไปฝากเราหน่อยนึง
เป็นได้ก็ยาย
เดี๋ยวนี้ก็ว่าพื้นเฮ้อ
ฝันดีบ่เมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี้นั่นฝันว่าได้เหวนวงหนึ่ง เพราะว่าลูกชายเอามาให้เมื่อคืนนี้
โหฝันว่าได้แหวน
ลูกชายเอามาให้
อ๋อ
เงินเขาให้5,000 บาท ความฝันเมื่อคืนนี้ก็เอาแหวนมาส่งให้กันแล้วก็เมื่อนับเงินให้กัน5,000แล้วก็เมื่อมันมาสองเธอมันมาหากัน คืนนี้คนที่แจ้งก็ลุกเลย
ฝันว่าได้เงินได้ทองเนาะอันนี้เนาะ มันสิโชคดีเด้อบ่ยาย
เงินนับให้ 5,000 บาทสดๆเลย
บ่
แหวนแหวนก็โอ้บางที
ฝันเมื่อคืนบ่ยายนี่
ฝันคืนนี้ครับ
โอ้ฝันใหม่ๆนี่เนาะ
แมน อันบอยบักตีมือแล้วกันก็เอาแหวนมาให้แม่ โอ้ย แม่แห้งจมอยากได้อยู่ลูกกับยายหลีเว้าอยู่ โอ้อยากได้แหวนเด้ว่ะเห็นแหวนเท่าตีมือนั่น เพิ่นมาหาแม่มือนั่น บ้านนี้ดอกมาให้คืนนี่ เอาให้กันกับมือเลยเอากับมันกับมือมันก็นั่งลิ้นข้าวเดี๋ยวน้องก็เอาแหวนมาให้แม่
ในความฝันน่ะนะ
แล้วก็นับเงินกัน5,000 บาทมีแต่ใบพันแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
มันแค่นี้เด้ผู้สันผู้เหงา มันหมดเท่านี้
ฝันมาได้เงินได้ทอง
แปลว่าจะได้ตัวว่าลูกชายกัน
ยาย ยายฝันอยู่บ้านใดอยู่บ้านข้างในนี่บ่
บ้านเลขที่ 69
อ๋ออยู่บ้านเลขที่69เนาะ
กันก็นอนอยู่หันให้หมอนี่
บ่สิออกบ้านเลขที่บ้านบ่
บ่จักหลายเทื่อละซื้อ
ฝันว่าได้แหวนเคยตีเป็นแบบใดครับซะตีความฝัน
เวนนี่ก็ตีศูนย์เด้อ
แหวนนี่เป็นศูนย์
ศูนย์เด้อ บักตีน้ำหาบ่เฮ้ยคือมันหยังคือน้ำเก่า น้ำหา
ผู้ชายน้ำหาแล้วมันน้ำเก่าแล้ว
คือว่าเอาตัวก็ถามกันก็ถามตัวเนาะ
บ่แม่นผู้เฒ่าเนาะ คนหนุ่มอยู่
กันก็ถามตัวเอามาให้แม่กันเว้าพื้นว่านี่กับแม่บอกอิดเว้าซุมือ กันว่าเฮ้ย เฮาคืออยากได้แหวนแท้เฮ้ยกันเห็นเพิ่นใช้มามื้อนั้น ก็กันสิอยากได้แหวนพ่อบอกน้อย
อ๋อ มันอยากได้แหวนแบบฝันเกี่ยวบ่ฮะ
กันจมอยากได้แหวนพ่อบอกน้อยสิเว้าให้แม่อิดฟังที่แม่อิดมาดินนี่กันเห็นบักตีใช้ กันว่าเอ๊ะลูก <coughs> มันหยังคือใช้แหวนวงใหญ่แต่โอ๊ยก็ยาดอกของปลอมอีแม่เพิ่นว่า ให้แม่อิดมาบาดนี่แม่อิดว่าโอ้ยมันบ่แม่นเลยอย่าเว้าบ่ทุกที่เว้าหยอกอีแม่ซื้อผีเพิ่นน่ะ ก็แหวนก็ท้องเข้านี่ล่ะเพิ่นน่ะมันมาหากันเทื่อนึงแล้ว ว่างฮอด4 5 6 5มื้อแล้วล่ะ4 5 6มื้อแล้วล่ะส่วนหน่อย
อันนั้นเป็นเรื่องจริงเนาะอันนั้นเนาะที่ลุงตีใส่แหวน
แม่น
อ๋อแต่ยายก็มาฝันเกี่ยวกับแหวนบัดนี้
โอ้ยกันว่าเฮ้ยแม่หมูอิดคืออยากได้แท้อยากได้ก็บอกลูกชายหมู่เพิ่นว่าแม่ถืออิดว่า บ่หาแนวมาค้ำแต่ก่อนบ่ทันได้แก้ได้โกยบ่เอาไม้มาค้ำ คักพ่อบอกน้อยฝันคือเดียว กันกระซบใส่มือกันเนาะ ซบใส่มือบ่ทันได้จบพ่อบอกน้อยรีบมา อันกันไปล้างออกเอ๊ะกันสีล้างออกมันเป็นหูพระเจ้าอยู่หูพ่อบอกน้อยในหูแหวน
โอ้ในหัวแหวนนั่นบ่
แค่นั้นแต่พ่อนั้น
ฝันแบบนี้สิตีตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
จักกันเนี่ยว่าให้ตัวฟังพ่อบอกตำ
ยายตีเป็นศูนย์บ่แหวน
อยู่กับตกชั้นตัวมันวงมันเป็นศูนย์ตัวอะไรกันกระสูมใส่นิ้วนี้เลยกันโอ้ยฟืน
ผู้เอามาให้เป็นผู้ชาย
ลูกชายลูกชายลูกชาย
ตีน้ำหาเป็น50บ่ยาย
กันอยากให้ตัวอันให้ตัวตีจะให้แม่อุ้ยตี
นี่ก็บ่เคยตีจักเทื่อ
พ่ อหน่อย
ตีความฝันแบบนี้
กันนักตี50พอหน่อย
อ๋อยายตี50เนาะ
แค่นั้นเลยกันนอนอยู่บ้านเลขที่69
อ๋อ อายุคุณยายก็75เนาะยายเนาะ
75แต่พศกันเกิดนะ90 75แล้วกัน เป็นเจ้าสันพอหน่อย
อายุของยายก็75ปี
แม่นแต่พ่อสอเกิดกันหา90
2490บ่ยาย
จ้ะให้พ่อน้อยตีอย่าให้แม่อุ้ยตี
2490
เมื่อคืนนี้ฝันโอ้ยดีใจ หมอนั้นมาลินนำกับสิเบาอยู่พ่อยฝันต้องลูกชายแล้ว <coughs> มาลินนำกันเท่านึงรักหาก้อนนั่นฟังสิเราตัวฟังเราแต่หาก้อนเนาะมาหา บ่เคยมาหากันก็รอได้กันบ่มีธุระธุริแล้วก็บ่มากันบ่ถูก
เพิ่นว่าจั่งใด
มาฟังเราหาก้อนก่อน บ่รู้โดนดอกมาโดดไปกันเฮ็ดกินอยู่เฮ้ย เฮ้ยกันว่าตัวพอบอกน้อยย่างเขามันบ่เฮ็ดโคพุ่น
ครับ
ซุบกันเรียกไป เอ๊ะโตมาหยัง มาหาอีแม่ซื่อๆนี่นะมันเรื่องจริงดอกอันนี้เว้าให้ฟัง บ้านนี้รถ กันพวกสิอุ่นเขาอย่างบ่ได้ มานึ่งยายดิซอกซอกขึ้นมาบาดนี่ ซอกเฮ้ยเฮ้ย เว้าน้ำไผเว้าน้ำลูกชาย ลูกตีเราไปนั่งอยู่อันมาพี่มานั่งอยู่พี่วันอาทิตย์
ครับ
โอ้วันเสาร์
เป็นหยังบัดเนี่ย
วันเสาร์มือมันมานะเสาร์ก้อนนั่นละ บ่แม่นเสาร์สองสิมาแล้วบ่ดินพ่อน้อย เพิ่นว่า พี่จะเฝ้าเมื่อข่อยมาหาอีแม่ บ้านนี้เพิ่นแบบ พอตำ พายกระเป๋าเครื่องตูนั่นเนาะ
ครับ
เพิ่นรถจกเงินให้กัน
อืมข้อยเอาเงินมาให้
เอาแม่ เอาแม่เอาไว้ถ้าใส่เอาพี่เจ้าก็นั่งลงนี่ข่อยเมื่อได้บัดนี่ เอาให้แม่อีกนั่น200 บาท
อืม
เอา
เพราะเพิ่นได้เงินหลายเนาะ
เราก็นั่งเฮียงกัน เพิ่นไปลิ้นมวยได้มือนั่น กันเอาเว้าแต่ให้โตฟังกันบ่ได้เว้าให้ผู้อื่นเว้าความจริงให้ฟัง
อืม
บ้านนี้เงินกันก็หมดละซ่านกัน เอาให้กัน
ก็เลยฝันเกี่ยวบ่บัดเนี่ย
กันจมอยากได้แหวน
อ๋อ
เพิ่นก็เอาเงินให้กันนั่น2,200 มื้อละเงินนั่นก็ได้นะเว้าล้อมได้ดอกมือนั่นบัดนี้มาอีกบัดนี้ อ้าวกันว่า กันเว้าว่านี่เฮ้ยแม่หมออีเท่าคืออยากได้แหวนเถอะเฮ้ย จักสลึงนึงเฮ้ยหมอนี่ ไอ้โมกให้ลูกชายโมกนี่เด้ อย่าปลูกอย่าปลูกเอาออกไปให้แม่แบงรถอย่างดหักจักที่แม่นบ่ไกลกับผู้จักละความฝันคาดคืนนี่
ก็เว้าความฝันให้ฟังเนาะยายเนาะแต่ยายตีเป็น
กันฝันพ่อบอกน้อยกัน
0550
ดูกันฟัง บัดที่กันเมื่อได้แม่บ้านบัดที่เมื่อนั่น เอาแม่กันเก่าโอ้ยลูกสาธุลูกเอ้ยเวนก็ได้ลูกเอ้ยคือสร้างใดเถอะลูก
โอ
พ่อ้น้อยพ่อน้อย เงินนั่นก็หลายหลายในกระเป๋านั่น
อ๋อแต่ว่ายายบ่ได้เอานำเพิ่นแม่นบ่
เดี๋ยวนับให้กันนับให้กันหักกันมันเอาให้กันงวดนี้ยังมีแต่ใบพันพอบอกหน่อย บ้านนี้รถ หาก้อนนั่นเอาให้อยู่หาก้อนแล้วก็เอาเงินกันเบิ้งอีกสังเพิ่นใดเพิ่นลินมวยใดเพิ่นนะ เธอแม่มาหาแม่ว่างวดก้อนพี่งวดนี้ก็ มันเงินหักเต็มกำมืออยู่ มันเอาให้กันใบพัน
อืม
เอ๊ะกันว่า เวนกันบ่เอาให้กันเอ๋มันใช้กับใช้อย่างมาอย่างดีได้ซื้อมาแต่ร้านผลแล้วหากบ่ได้ว่านักสลึงบ่เครื่องสลึงกันก็บ่ได้ซอกันมาให้โตแม่เอ้ยเอ๋กันว่าสาธุลูกเอ้ย กันเมื่อเดี๋ยวนั่งบ่ได้ดนบ่ซ้ำกันมามันก็นับเงินกันพาไปเอาแม่ไว้ถ้าใส่เด้อ กันจนนบเพิ่น สาธุลูกเอ้ยกันบ่ได้อยู่ดนกันเมื่อได้บาด นี้
อันนี้เรื่องจริงมันความฝันเนาะอันนี้เนาะ
เอาความฝันได้อันนี้อันคืนนี่บ่เว้าคืนนี้ตัวนี้
อ๋อความฝันเนาะ ครับ
อันนับเงินให้พาพันเรื่องจริงนะพันเว้าให้ฟังแล้ว
อืม
มันมาอีรอบสองบาทนี่น่ะบักอันนี้ กันแล้วว่าสาธุลูกเอ้ยกันว่าสิทาสอนให้แม่อิดฟังอยู่เนี่ยเอาเงินก็เอาให้โตใส่ มีแต่แบงค์พันมาให้กัน สำหรับคืนนี้ มันก็ลูก
ฝันแบบนี้เนาะฝันว่าได้แหวน
เลย ฝันว่าได้แหวนลูกชายเอาให้ เป็นเจ้าสันพอหน่อย
ตี5005เนาะยายเนาะตีแค่นี้แม่นบ่
จากสันตัว จังสันตัวมันก็อยากให้ตัวฟังนำ
ผมก็บ่เคยตีเนาะ
บ่เคยตีก็ต้องเว้าปานนั้นตีออกแล้วหั่นอยู่บ่พ่อน้อย ความหมายกัน
เคยตีแบบนี้แม่นบ่ยาย5005แม่นบ่
แล้วมามันบัดสิมือเอาเงินให้5,000ตัวว่าจะได้ตัวว่ามีแต่แบงค์พันพอลงหน่อย
อืม
ก็ลุกเลยฝันแต่ดึกกลางคืนบ่แม่นตีนั้นตี
5,000 ก็บ่500บ่ยาย
คือว่าจังได๋พอหน่อยหาใบนับแต่แบง
ฝันว่าได้เงินสิตีเป็นแบบใดล่ะ
บ่เถมันยังเอาเงินให้น่ะนะพอบักหน่อยบัดสิมืออื้อ
ครับ
เรื่องฝันนี่บ่แม่นเรื่องจริงเรื่องจริงก็เว้าให้ตัวฟังแล้ว
ฝันว่าได้แหวนกับได้เงิน5,000ในความฝัน
ลูกชายเอามาให้แหวนนั่นก็ได้
อืมครับครับ
บ่แม่นคนอื่น ฮู้จักหน้าฮู้จักตาอยู่ มันสิไกลอยู่บ่กันว่าคือสมประกอบแท้กันว่า ก็คือสิกระดอกกระดีแท้กันคิดในใจอ้าวบักตีมาหาอีกแล้วอันนี้กันว่า บักตีเอาให้กันบ่มีไผเอาแม่ อักใส่กลับมาอยู่เวนนั่น
แหวนใส่กับอย่างดี
ไหวซื้อมันสิเอามันสิเอ็ดของปลอมมากันหรอกเอ๊ะ เอา
แต่ว่าคิดว่าได้แหวนทองแท้ๆอยู่เนาะยายเนาะ
ทองแท้ๆทองแท้
เพิ่นเอาใส่สวมนิ้วให้อยู่บ่
บ่แล้วบ่ได้เอ็ดให้มีแต่ยื่นกันเอาแม่
บ่
แหวนว่าโตจังได้แหวนซ้ำนั้นแล้วพอกันก็ไขใช้ผู้เดียวกันมันมือแล้วกันก็จะไขใส่หีมันก็มีกับมีหยังกินนี่นะพอหน่อย ไม่คือคักแท้กันว่ากันฟื้นพอหน่อย เอาเงินก็ได้ มันยื่นให้เป็นกับเลยกับน้อยๆนั่นแหละแค่นั้นแหละ
ทองก็ได้ทั้งตลับเงินได้5,000พร้อมบ่ยาย
มันซื้อมันเงินก็บัดมือก็อ่ะเงินนี่ไว้ใส่5,000มันก็จักจักจักจะสิมันก็ยื่นให้กันแล้วก็มือบ่ได้นั่งดน
อืม
บ่ได้ค่อยอยู่ดนก็ดอกเอ๊ะกันว่า กันเอาแหวนมาให้โตแม่เอ้ย แหวนนั้นกันเอาใส่เบิ่งกันหลุดแง่งเบิ่งหลุด มันเป็นทองคำแต่ว่าโหมันเป็นหูพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินเฮาซุมื้อนี่ล่ะ
สำหรับความฝันยายตีเป็น0550
แค่นั้นแล้วกัน
บ้านเลขที่
69สุกัน
บ้านเลขที่69เนาะฝันอยู่บ้านเลขที่69เนาะครับเนาะ
บ้อนกันนอนนั่น บ้อนกันนอนนั่น
ครับ
กันบ่ได้นอนอยู่ทง
ครับ
โตจื้อไว้บ้านเลขที่กัน69
ครับ
แค่นั้นแหละพอหน่อย
อายุคนฝันนี่75ปีเนาะครับเนาะ
75พ.ศ.กันเกิด90ใหญ่หนุนนอนรับทับชิดนอนง่ำเมื่อคืนนี่
ครับ
อ้าว
อืม
กันว่า คือมีแต่คนเอาเงินเอาทองมาให้แต่สาธุคนกันลูก เรื่องจริงลูกกันก็มาให้เท่านึงแล้วบักอันนี้ เอามาให้ 2,200 ไว้ทะซ้ายเลย ยายลีก็เห็นเอาแม่ไว้ทะไส้กันเล่นได้กันไปเล่นมวยมาแต่กสิน มันก็บ่ได้นั่งดนมันก็มาหากันแล้วมันก็เมื่อไปกับเปคือของตูนี่แหละถงเพิ่นนั่น
ครับ
พอหน่อยเรื่องจริงกันเอาเรื่องจริงก็ว่าให้ฟัง วันเสาร์ว่ะมันมาหากันยามมื้อแลงยายลีก็มาเล่นกันพอดีคุณพี่ มานั่งพี่ อันนี้บัดสิมือแล้วนะเอาพี่เด้ออันนี้แม่
โอ้เพิ่นแบ่งให้ใส่เนาะครับเนาะ
นายรีบมานั่งลิ้นน้ำกันคือกันคือตัวแบบนั้นล่ะจังซั่นล่ะ
ยายดิก็ซื่นว่าโทษแล้วเนาะ <laughs>
โอ้ยยายลีก็วัดเอาเผาหน่อยแล้วเว้าเรื่องจริงให้ตัวฟังอันนี้หอยอีแม่อีแม่เว้าดูคันแม่แม่บ่เว้าดูใส่หลายกว่านี้อยู่พี่ แล้วก็เงินนี่สุกันเบิ่งกันไม่นับเลยเงินกันก็นับไม่ต้องให้แม่อิดละเบิ่งได้อยู่พี่หมานอยู่พี่มื้อนี่ เอ๋บอกลูกละได้อิดว่าหลานละ ให้นบหลานซะเถอะว่าแล้วลีก็ฟื้นเล่ายังยัดออมสินไว้อยู่เย็นเพิ่นแล้วเล่าให้กันฟัง
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขความฝันของคุณยายหนุดเนาะครับเนาะคุณยายหนุดเพิ่นก็ตีความฝันในตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลข 5005 นะครับ 5005 นะครับถ้าท่านผู้ชมตีความฝันเป็นแบบใดกับซอยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนำเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขความฝันของคุณยายหนุดก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1มิถุนายน 2565 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ